นี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Wordwall นะครับ Wordwall ก็คือจะเป็นเกมที่มีหลากหลายเกมนะครับ อย่างเช่นเป็นแบบทดสอบก็มี การไล่ล่าเขาวงกตล้อสุ่มไพ่แบบสุ่มเปิดกล่องนะครับ หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ แต่ในวันนี้เราจะมาในแบบเกมตอบคำถามดูนะครับ ใครตอบได้นะครับ ช่วยกันตอบนะครับนี่มันจะมีการนับเวลานะครับต่างๆนะครับ คุณครูก็จะสามารถตั้งค่าได้นะครับ จริงๆคุณครูจะส่งไปให้นักเรียนเล่นในไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่างรวดเร็วครับ father คือใคร เวลากำลังลดลงไปอยู่ คุณ ถูกต้องครับ เนี่ยถ้าเราตอบเร็วใช่ไหม เวลามันก็จะไปเร็วขึ้น แล้วคะแนนในแถบตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้คะแนนเต็มเยอะนะครับ Grandfather grandfather ปู่กับตา ถูกต้องครับ ต้องทำเวลา Mother mother ถูกต้องครับ เดี๋ยวคำถามมันจะวนมาซ้ำกันนะครับ คำถามจะกลับมาซ้ำตรงที่เดิม ได้โบนัสแล้วนะครับ อย่าให้ได้-100นะครับ เอาอันไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าอันที่ห้าโอ้ความเร็วคูณสามโอเค รีบตอบรีบตอบเลยครับ grandmother grandmother ย่ายายครับ <laughs> เวลามันจะลดไวขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นไวขึ้น ถัดไปครับ ถัดไป sister sister <laughs> คุณครูช่วยไปวงให้นะเดี๋ยวคุณครูลองไม่วงให้ดูว่าเวลามันจะหมดเวลาไหม Brother brother นั่นแหละ ถ้าใครตอบคุณครูก็จะไปตอบให้ทันทีเลย พี่ชายน้องชายกดข้ามนะครับ ถัดไปครับ เลือกอีก เลือกอีก เลือกโบนัส ถ้าได้200เนี่ยโชคดี ดูให้ทัน ดูให้ทันครับ มันอยู่ตรงไหนแล้ว ครูก็ดูไม่ทัน อันที่หนึ่ง โอ้ บวก100คะแนน เยี่ยมมากครับ ไม่รู้แหละ ใครบอกก่อนคุณครูเชื่อคนนั้น แต่อย่าให้ลบ100นะ Brother in law brother in law พี่เขยน้องเขย <laughs> พ้นแล้วครับ ถ้าพี่ชายน้องชาย พี่ชายน้องชายคือ brother พี่เขยน้องเขย sister in law ถูกต้องครับ พี่สะใภ้น้องสะใภ้นะครับ เสียงมันจะรบกวนนิดนึงนะครับ ถ้าใครฟังหูฟังนักเรียนสามารถเบาเสียงได้เลยนะครับ Grandparent grandparent ปู่ย่าตายาย ใครตอบปู่ย่าตายายถูกต้องครับ โอ้เป็นพันคะแนนแล้ว สงสัยเล่นไม่จบเพราะว่ามันให้ครูลืมตั้งค่าเมื่อกี้ มันตั้ง40ข้อ เอาภาพไหน อันนี้นะ ทูโอ้ ความเร็ว speed เลยครับ ต้องรีบตอบ ต้องรีบตอบ parent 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 คือแม่ครับ parent พ่อแม่ uncle uncle ลุงน้าอาที่เป็นผู้ชาย ลุงน้าอาที่เป็นผู้ชาย โหได้แค่12ข้ออยู่อีกนะครับ aunt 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 ป้าน้าอาที่เป็นผู้หญิง โอ้พวกเราช่วยกันตอบไปได้ไวแล้วนะครับ ตอนนี้ 1,500 คะแนน ดูให้ดี ดูให้ดี 200 100อยู่ที่ไหน หนึ่งนะครับ <laughs> โดนลบคะแนน โดนลบคะแนนไปนะครับ จาก1,500เหลือ1,300ไม่ใช่ของคุณครูนะของนักเรียนนั่นแหละ พี่สาวครับ พี่สาว พี่สาวคำนี้ยังไม่เรียน older sister นะครับ older แปลว่าแก่ sister แปลว่าพี่ชาย พี่สาวน้องสาว พอบวกกับ older ก็คือพี่สาวนะครับ ถ้า young young แปลว่าอ่อนนะครับ younger sister ก็คือน้องสาว น้องสาวครับ นี่ครูเพิ่งบอกไปเมื่อกี้เอง younger sister ก็คือ sister ที่ยังยังอยู่นะครับ นี่ครับ มันบวกกับคำว่า young นั่นเองนะครับ เมื่อกี้บวกกับคำว่า old ที่แปลว่าแก่อันนี้ young ที่แปลว่ายังเด็กอยู่นะครับ ไม่คุณครูอ่านให้ฟัง คุณครูอ่านให้ฟัง น้องชายครับ น้องชาย ต้องมีคำว่า young แน่นอนครับ young กับ brother นี่ครับ younger brother younger brother นะครับ อันนี้เป็นคำที่เรายังไม่เรียนนะครับ เดี๋ยวให้ถึงสัก20ข้อก็พอนะครูเล่นไม่ให้เสร็จหรอกหนึ่งสองสามสี่ห้าอันที่สองนะครับห้าบวกมาก็ยังดีนะไม่ครับดีแล้ว เพราะเมื่อกี้เราโดนลบไปนะครับ อันนี้เราบวกมาเดี๋ยวอีกสี่ข้อนะครับ ตอนนี้เราได้16ข้อแล้ว พี่ชายครับ elder brother นะครับ พี่ชายคือคำว่า elder brother นะครับ จริงๆมันก็คือคำว่า older นั่นเอง แต่ว่าใช้กับพี่ชายก็คือ elder brother นะครับ แต่จริงๆเรารู้แค่ sister กับ brother นะครับลองออกแล้วเข้าใหม่ครับ แต่จะหมดเวลาแล้วด้วยนะครับ หลานชาย หลานชายนะครับ niece กับ nephew niece กับ nephew grandson นะครับ มีคะแนนคูณ2ด้วย grandson นะครับ โอเค1,900 2,000คะแนนนะครับ18ข้อแล้วนะครับ หลานสาวครับ หลานสาว ถูกไหม Granddaughter นะครับ อันนี้เรายังไม่เรียนนะครับ ถ้าเป็นปู่ย่าตายายแล้วก็รุ่นหลานนะครับ ก็จะมีคำว่า grand grand หนึ่งสองสามสี่ห้า อันที่สามอยู่ตรงกลาง เพราะว่าจะได้ไม่ต้องสองห้าอยู่ <laughs> คูณสอง คะแนนนะครับ คะแนนคูณสอง หลานสาวครับ หลานสาวลุงป้านะอา ถูกหรือผิด ผิดนะครับ nephew ก็คือคำว่า niece niece ก็คือแปลว่า นี่คำนี้นะครับ niece แปลว่าหลานชาย nephew แปลว่าหลานสาวนะครับ นี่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  A B C D D ก็เมื่อกี้เราเพิ่งผิดไปเมื่อกี้เอง ถูกต้องนะครับ20ข้อแล้วยัง ได้โบนัสเวลานะครับ โอเคนะครับ ได้ไปแค่ เอาแค่หยิบ20ข้อก่อนนะครับ20ข้อก็พอ นะครับ นี่คุณครูยังไม่ได้อะไรเอ่ย เกี่ยวกับเวลานะครับ เกี่ยวกับเวลา โอเค นะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ พอเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเลยเวลามาเยอะมากนะครับ วันนี้เลยเวลาไปเกือบ10นาทีนะครับ คุณครูขอกล่าวคำว่า good night and ราตรีสวัสดิ์นะครับ คือคำเดียวกัน good night นักเรียน bye bye ได้เลยครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ see you next week นะครับ สัปดาห์หน้า โอเคครับ กดวางสายได้เลยครับ สวัสดีครับ See you next week กดวางสายปุ่มสีแดงได้เลยครับ